สวัสดีค่ะ อาเรชวนรู้วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับฟังก์ชัน Mobile Approve เป็นเมนูสำหรับการอนุมัติผ่านมือถือนั่นเองค่ะ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้อนุมัติไม่ต้องเสียเวลาไปอนุมัติในโปรแกรมค่ะ ในโปรแกรมของเรารองรับอยู่ด้วยกัน สี่ เมนู ประกอบด้วย เมนูใบเสนอราคา เมนูใบสั่งขาย เมนูใบขอซื้อ และก็เมนูใบสั่งซื้อค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของโปรแกรมที่ใช้งานนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำในส่วนของฟังก์ชันในส่วนของใบสั่งซื้อค่ะ ถัดไปนะคะก่อนเริ่มต้นใช้งานฟังก์ชัน Mobile Approve นะคะ เราจะต้องมีการกำหนดค่ากันก่อนนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะต้องเป็นผู้ที่ถือ Login Big Boss เท่านั้นค่ะในการกำหนดค่าค่ะ การกำหนดค่าในส่วนแรกนะคะ จะเป็นการกำหนดในส่วนของสาขาค่ะ เข้าที่เมนูแก้คุณสมบัตินะคะ เพิ่มแก้ไขรายชื่อสาขา หน้าที่ สาม ช่องบันทึกใบสั่งซื้อสินค้าระบุ A นะคะ A คือต้องมีการ approve เอกสารก่อนนะคะ ถึงจะสามารถค้นไปทำขั้นตอนถัดไปได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะต้องมาทำการสร้างในส่วนของตำแหน่งแล้วก็รายชื่อนะคะ ให้กับผู้บันทึกและผู้อนุมัติเอกสารค่ะ เข้าที่ระบบรักษาความปลอดภัย หัวข้อเพิ่มแก้ไขรายชื่อตำแหน่ง และหัวข้อเพิ่มแก้ไขรายชื่อสาขาค่ะ ทั้งสองหัวข้อนี้นะคะ ก็ได้มีการ config ไว้เรียบร้อยนะคะ ดังรูปนะคะ ในส่วนของหน้าตำแหน่งนะคะ ให้เรานะคะ สร้างชื่อตำแหน่งพร้อมกับระบุระดับนะคะ ดังรูปค่ะ แล้วเซฟ ในส่วนของหน้าพนักงานนะคะ ก็ให้เราสร้างชื่อพนักงานขึ้นมาค่ะ ระบุอีเมลค่ะ พร้อมกับผูกตำแหน่งค่ะ คลิกที่ เอฟ เจ็ด กลับไปที่หน้าบันทึกรายละเอียดเอกสารค่ะ แล้วกดที่ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ถัดไปนะคะก็คือเราต้องไป config ที่เล่มเอกสารนะคะ เข้าที่เล่มเอกสารที่เราใช้งานนะคะ ตรงเล่มเอกสารแนะนำให้จุดเข้าไปค่ะ เขาจะ pop up หน้าเลือกเล่มเอกสารมาให้ Enter มาหน้าที่ สาม นะคะ ตรงรหัสตำแหน่งนะคะ ให้เราดึงตำแหน่งของผู้อนุมัติมาผูกค่ะ พร้อมกับระบุในส่วนของวงเงินนะคะ ในส่วนของวงเงินนี้นะคะ ถ้าเรามีการเปิดเอกสารเกินวงเงินที่กำหนดจะไม่สามารถ approve เอกสารได้ จากนั้นนะคะที่หน้าของอนุมัติเอกสาร ตรงช่องอนุมัติให้เรากดปุ่ม Shift กับปุ่ม Enter พร้อมกัน แล้วมากำหนดตำแหน่งนะคะ ตรงตำแหน่งนี้ให้เราดึงตำแหน่งของผู้บันทึกเอกสารมาผูก ตรงช่องแก้ไขให้นำติ๊กถูกออก แล้วเซฟหน้าบันทึกอนุมัติ แล้ว Escape ออกค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นการกำหนดในส่วนของการ send email ให้คลิกที่ Mobile Approve คลิกที่ Setting หน้าการ Setting ตรงนี้ตรงช่อง Server และ Port ให้ระบุตามรูปได้เลย แนะนำให้ใช้เป็น Gmail ด้านล่างถัดมาก็ให้ระบุเมลของผู้ส่ง ติ๊กถูกที่ Enable เอส เอส แอล แล้วกดโอเค เมื่อเรากำหนดค่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปจะเป็นรูปแบบของการ send เมลและการอนุมัติเมลค่ะ สำหรับผู้ที่ส่งเมลนะคะ ให้เลือกที่เอกสาร คลิกที่ Mobile Approve ช่อง From นะคะ เขาจะ Default Login ผู้เข้าโปรแกรม ช่อง To ให้เราดึงเมลของผู้อนุมัติมาผูกค่ะ สามารถดึงได้ทั้งหมด สาม เมล ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดเอกสาร หากเรามีข้อความเพิ่มเติม สามารถระบุได้ที่ช่อง Remark แล้วคลิก Send ถ้าเมลส่งผ่านจะขึ้นสถานะ Email has been and successfully ให้ค่ะ มาในส่วนของผู้อนุมัติกันบ้างนะคะ เมื่อผู้อนุมัติได้รับเมลนะคะ ให้เข้าที่เมล ตรวจสอบรายละเอียดแล้วเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะคะ คลิกที่ Approve ค่ะ กด Confirm จะขึ้นสถานะ Successfully ให้ค่ะ ข้อมูลนะคะจะถูกส่งกลับมาที่โปรแกรม Formula ค่ะ กลับมาที่โปรแกรม Formula คลิกที่เอกสาร กดฟังก์ชัน Requery เพื่ออัปเดตสถานะของเอกสารเป็น Approve และคลิกที่ฟังก์ชัน Approve Status กดอัปเดตเพื่อปรับปรุงสถานะของการ send เมลค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก้อยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับก้อยด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก้อยจะมีสาระน่ารู้อะไรมานำเสนอนั้นฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ